เกรงใจหลวงปู่ ค่ะ สบายดีเจ้าค่ะ
สบายดี
เหมือนเดิมไหมคะ เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมโอ้ยสาธุ
แสดงว่าได้ยินอยู่
โอ้ยดีใจดูสิดูท่านยิ้มละ
ฮ่า
โอ้ย โอ้ ไม่แย่ไม่แย่ ค่ะอันเดี๋ยวติ๋วปิดก่อนนะ
ขอเปีย
ปิด เขาให้ปิดตอนนี้เชื้อโรคของโควิดหลวงปู่มันเยอะจริงๆพวกหนูก็ อยากจะเข้ามากราบมาเยี่ยมแต่มันต้องระวังเหมือนกันค่ะ อยากให้หลวงปู่ปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดเอารักษาเรื่องของหลวงปู่ให้ดีที่สุดเลยมีแต่คนระลึกถึง นะคะเป็นมิ่งขวัญพวกเราต่อไป
สาธ
นะคะสิ่งแหมพูดไม่ได้
ุ ค่ะ
สิ่งใด ที่เคย ร่วมบุญกันก็ขอให้หลวงปู่แข็งแรงค่ะ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุ ขอไว้นะขอไว้ อ๋อบ้านอยู่บางโพเจ้าค่ะ บางโพ นะคะหลวงปู่สอนไว้เยอะเลย รูปเก่าๆยังเก็บอยู่ที่คุณพ่อพรชัย <laughs> คุณพ่อพรชัยไปที่วัดหลวงปู่ยังเป็นหนุ่มอยู่เลย เนาะ
<laughs>
เป็นหนุ่มแล้วก็นั่งหลวงปู่ดูล คุณพ่อพรชัยเตี้ยๆป้อมๆเหมือนติ๋วอะ เนาะ
อืม
นะคะหลวงปู่ก็นั่งยิ้มอยู่ นั่นแหละมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ได้มีโอกาสโอ้โห ได้ มีบุญร่วมกันก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม โอ
ไม่แก่
้ดีใจดีใจไม่แก่ไม่แก่
สาธุ
ไม่ยอมแก่ไม่ยอมแก่ ไม่ยอมแก่ฮะ ก็พวกเราระลึกถึงนะหลวงปู่นึกอันนี้นะ ฮะหลวงปู่สอนไม่หมดน่ะ ช่วยสวดให้หลวงปู่ท่อนก็ไปด้วยกันเนาะ <laughs> นะสวดให้หลวงปู่องค์นั้นองค์นี้หลวงปู่ก็พาติ๋วเข้าไปกราบขอธาตุขันธ์ท่าน
อืม
คราวนี้ก็ถึงเวลาติ๋วขอธาตุขันธ์หลวงปู่นะ
สาธ
โอ้ยสาธุ
ุ
ได้แล้วได้แล้ว
จะไปไหนคะ
อ๋อทำงานเขายังจ้างติ๋วอยู่
<laughs>
เขายังจ้างให้ติ๋วทำงานอยู่ ค่ะ เนี่ยปีนี้72แล้วนะอายุอ่ะ72แล้ว
โอ้
แต่เขายังให้ช่วยทำอยู่ ค่ะ
อื
ยังให้ช่วยทำงานอยู่ค่ะ
ม
ค่ะก็ถามอาการหลวงพี่หม่อมอยู่ โอ้ยสาธุมีความสามารถสาธุ
อืม
น้อมน้อมน้อมค่ะ
เหมือนมีเสลดในคอ
โอ้สาธุ โอ้ยพุทธานุภาพสาธุ
สาธุ
สาธุนะติ๋วกราบนะหลวงปู่รับนะให้หลวงปู่อยู่นะ สาธุนะ ค่ะโชคดีค่ะสาธุ ถ้ามี อาจารย์กิติศักดิ์บอกว่าให้ติ๋วมาเยี่ยมได้ติ๋วถึงกล้าเข้า เดี๋ยวจะคณิตจะพยายามมานะหลวงปู่นะ
<laughs> มาบ่อย
สาธุค่ะ ค่ะแต่เขาไม่ให้อยู่นาน
ๆค่ะ
<laughs> สาธุดูสิอุ้ยเอากราบเด้อกราบเท่าเด้อ กราบเท่าเด้อ สาธุ
สาธุ
ค่ะ